อ่าสวัสดีครับทุกคนพบกับผม BigGamer นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม World of Tank กันอีกแล้วนะครับผมจะยินไหมเนี่ย ชัดเจนเนาะ World of Tank นะฮะ ไปฮะ รอแป๊บนึงครับ เตรียมลุยกันมานานแล้ว นานหรือเปล่าไม่รู้ หนึ่งนัดครับ เปิดก่อนครับ เปิดก่อน โอเคครับผม ใจเย็นฮะใจเย็น เอ็ม เอ็กซ์ สิบสามเก้าศูนย์ฮะ tier เก้าเลยเหรอ เจอ tier เก้าเลยเหรอครับผม ยังเดือนฮะ เอ่อ ทางนี้ เข้าไปนิดนึง เข้าไปใกล้นิดนึง ฝั่งนู้นเป็นอะไร เอ่อ สิบสามเก้าศูนย์เหมือนกัน ไม่มีใครเข้าไปนะฮะ ไม่มีใครกล้าเข้าไป ทำไม ทำไมเนาะ ทำไม ก็อยู่ตรงนี้ก็ดีแล้ว ดีแล้วฮะ หรือให้ไปตรงนู้นอ่ะ มันเสี่ยงนะครับเด้อ ที สี่ สี่ร้อยครับ บาดเจ็บ กลับมาซบแผลใจตรงข้างหลังนะ ชาฟูทัวร์ก็ไม่เห็นอะไรนะฮะ ข้างบนเขาจะไปกันถึงไหมเนี่ยใครกด slow down ครับ ผู้เล่นเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วอยู่ตรงไหนดีนะครับ ใจเย็นนะ เกมตรึงครับ เกมตรึง จี เอส โอ อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะฮะ เจ สี่ เหรอ ใจเย็นนะฮะ แอล ที เราขยับไปทางนู้น แล้วใครจะซ่องให้เราล่ะครับผม ทีนี้เขาอาจจะดูแล้วว่าไม่มีใครเข้ามาแน่ๆ เลยขยับนะฮะ โอ้ แตกหนึ่งฮะ หนึ่งศูนย์แล้ว ใจเย็นนะฮะ ตูถอย ติดตบอยู่ สามพันแปด เลย โอ้ แตกสอง แตกสามครับ ใจเย็นครับ เดี๋ยวรัวนะ ฟูลแบ็ก เอช ที อ๋อ จะลงกันมานะ ทาง ทางเราก็น่าจะมีคนบีบเข้ามาด้วยเหมือนกัน โอเค รอก่อนครับ รอไปฮะ แอล ที มาทางนู้นนะฮะ โอเค เดินหน้าได้ฮะ ไม่มีใครเห็นละ โดนไหม ไม่เห็นนะ อยู่ตรงหิน อยู่ตรงมุมอับ ตรงนู้น ไม่เห็นอะไรนะ แปดพันแล้ว เป็นได้ครับ มองไม่เห็น มองเห็นจริงครับ ถอยมาครับ ตรงนั้นก็ยังไม่มีใครขยับนะ ขยับเราคงจะเห็นแล้ว โอเคนะฮะ ถอยนิดนึงฮะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์สี่นะ คูเดสนะ ขยับมาฮะ เราถอยครับ เห็นไหม ไม่เห็นนะ ค่อยๆขึ้นมา คูเดส ไม่เห็น มาฮะ คูเดสเห็นแล้วฮะ หนึ่งนัดครับ ยิงตัดแท็กครับไม่เข้านะ โดนเห็นแล้วฮะหลบ อูแดสยังเห็นเราอีก หลบก่อนครับ เตรียมพร้อมนะ มีใครเห็นไหมอ่าไปซองครับไปซอง อูเดสจะขึ้นมาไหม ไม่แน่ใจนะเดินเดินไปดูก่อน อูเดสไม่ขึ้นมา หรือว่าหลบอยู่ตรงโน้นนะฮะ อ่าอูเดสครับ หนึ่งนัดครับ อย่าอย่ายุ่งกับเพื่อนเราฮะอย่ายุ่งกับเพื่อนเรา ไม่เห็นด้วยไม่ขึ้นมา มองไม่เห็น เราเพื่อนเราเก็บไปแล้ว มา ใครมาไหม เดี๋ยวรออูเดสขึ้นมาตรงนี้นะ อ๋อแอตทอนเล็กนะฮะ จะขึ้นมาไหมจะขึ้นมาไหมจะมาไหมมายังไง เจ็ดร้อยเอง หลบครับ สองนัดฮะ ยังไงครับหลบมานี่หรอ สามนัดครับ สี่นัดครับ เรียบร้อยฮะ หลบก่อนครับ มีจอนนะมีจอนนะอย่าลืมนะฮะมีจอนนะ โอเคเพื่อนเราโดนเก็บไปครับโดนเชิญเชียร์เก็บไปเนาะ กลับไปจุดเดิม โอเคเข้าไปซ่อนตรงนี้นะ แอบที่เขาอยู่ไหมอ่ามีคนมาฮะซูครับ ซูครับยิงเข้าไปครับ โอ้โห ออกมาตรงนี้กันหมดแล้ว โอ้ เซ็งฮะ เซ็งเป็ดเลยโอเค กับคันนี้ฮะพ่ายแพ้ไป ดูคะแนนกันก่อนนะฮะ มาขอดูคะแนนหน่อย ได้ตังค์มาเจ็ดหมื่นนะฮะ ยิงไปพันหก สองไปสี่พันสี่ร้อยสามสิบสอง เก็บไปคันหนึ่ง โอเคครับ อยู่ได้อันดับที่ที่สี่นะ ก็ยังโอเคอยู่ เออ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับ อ่าห้าทับหนึ่งเซนจูเรียนอ่ะ